โอเคแล้วท่านผู้ชม น้ำมันกระชอกออกตรงนี้ โอ้ รถเป็นไรไม่รู้นะผู้ชม เอาละสรุปน้ำมันรั่วนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วท่านผู้ชม น้ำมันกระชอกออกตรงนี้ สวยแล้วควันออกด้วยทางทางนี้ ควันออก มันมีควันออกด้วยตอนขับมา แล้วน้ำมันก็กระเด็นด้วย
ควันที่ไหน
ไม่รู้มันกระเด็นออกมาเลยอ่ะดื้อๆเลยต้องเลยต้องรีบไปร้านช่างแล้วน้ำมันขิวมากเลย อืมไม่รู้น้ำมันจะเหลือไหมเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่น้ำมันออกมาแล้วบอกว่า โอ้ถึงร้านช่างไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ รถเป็นไรไม่รู้นะผู้ชม ดูมันมันโอ้น้ำมันสวบจนหมดเลยอ่ะโอ้ ท่อก็ดังด้วยอ่ะดังปั้งเลย น้ำมันกระชอกมาทางขาเนี่ยโอ้โห รถเป็นไรไม่รู้อ่ะ น้ำมันก็สวบเร็วมากเลยหมดเร็วมาก จะไปถึงร้านช่างไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะหมดแล้วเนี่ย โอ้จะดับแล้วจะดับแล้ว โอ้ ไม่ไปถึงร้านช่างไหมเนี่ย โอ้โห เอา มันจะถึงไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาจอดกันเขาจอดกัน เฮ้ยจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนท่านผู้ชมโอ้ โอ้น้ำมัน ดูดิโอ้มันไหลออกมาเร็วมากเลยปั๊ม ปั๊มรั่วหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อน มัน ไม่ได้เอ้าน้ำมันจะเกลี้ยงถังเลย อะไรวะ สวยแล้วไม่ได้เรื่องละแม่ เอา โอ้ รถ สวยแล้ว จบแล้วท่าน รถ มันต้องเข็นไปอีกแล้ว เข็นกลับหน้าดีกว่าวะ เอาละสรุปน้ำมันรั่วนะครับท่านผู้ชม โอ้โห สวมสมุดถังเลยไปไม่ถึงร้านช่างเลยเลยได้เปลี่ยนอีแดงออกมาเออ เลยเลยได้ยืมรถพ่อมาก่อน ถามว่าได้ทักหาใครบ้างไหมผมก็ทักหานะแต่ว่าไม่มีใครแต่ว่าไม่มีใครว่างเลย ไม่มีใครว่างเพราะว่าบางคนก็ติดงานอยู่แบบอาจจะอาจจะติดแบบ ต้องต้องทำงานอยู่ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานแล้วก็ ต้องช่วยงานช่วยการของช่วยงานช่วยการแม่นะผม ส่วนบางคนก็อาจจะ ส่วนบางคนก็ อะไรวะ น้ำมันไม่มีนะเออ น้ำมันไม่มีมาหาอันนี้ก็เข้าใจอยู่นะ เออเข้าใจหมดทุกเหตุผลแหละ นะ เขาคงไม่มีน้ำมันนะเพราะว่าทางทางที่มานาผมนี่มันไกลมาก นะ น้ำมันก็คงมาไม่ถึงอ่ะพอดีอ่ะเออ ถ้าให้เติมช่วยเราก็คงไม่มีตังค์นะก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยหาคนมาช่วยเอาก็ได้ จะไปถึงร้านช่างแล้วแท้ๆดันหมดอยู่นั่นแหละน้ำมันอีโน่ วันนี้ได้เอาอีแดงกลับบ้านแทนนะ หนักใจคิดผิดกับน้องโน่มากเลย เฮ้อ จะได้คนช่วยเมื่อไหร่เนาะ เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเองแหละว่าว่าจะเอารถไปซ่อมร้านพี่ตีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปแล้ววันนี้ ไม่มันไม่มีคนช่วยยันไง เออและที่ประเด็นนะก็คือขับไปไม่ได้ด้วยน้ำมันรั่วสวบจนหมดถังอ่ะคิดดูจากน้ำมันอีโน่ครึ่งถังใช่ไหมขับมาน้ำมันรั่วปุ๊บ โอ้โห สวบจนเกลี้ยงถังเลยฮะ สตาร์ทไม่ติดเลยมาไม่ได้เลย เออ ถามหาคนช่วยก็ไม่มีนะฮะติดงานติดการกัน นะ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเองแหละมั้ง ถ้าไม่มีก็ ก็อาจจะได้เข็นรถตัวเองอะแหละ <laughs> เออ พ่อผมก็ไม่ว่างนะพ่อผมก็ติดงานด้วยเออ ต่างคนต่างมีการมีงานกันหมดทุกคนแหละเออ ขอโทษที่เบรกด้วยเมื่อกี้พอดีต้องตั้งสตินิดนึงนะเวลาขับรถแบบ แบบ รถบางคันก็อาจจะไฟไฟเบรกค้างนะเราก็ต้องระวังระวังหน่อย เผื่อเขาจะเลี้ยวจะลงจะเลี้ยวยังไงก็ไม่รู้ จอดกันอย่างนี้เลยเหรอ น้ำมันนี้โน่แบบเวลาขับเนี่ยแบบมันมันขิวมากอ่ะมันเหม็นมากเลย โอ้โห นึกว่าเครื่องจะระเบิดอ่ะ มีควันออกด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ลงคลิปต่อๆไปนะผมแล้วก็อย่าลืมพลาด อี พี หน้าด้วยนะ อี พี หน้าก็อาจจะมีคนมาช่วยยันรถผมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ